นี่เลยเก้ากุ้งอบปูอบกรอบนอกนุ่มในไส้แน่นมากๆนวลเปรี้ยวหวานอร่อย
นุ่มอร่อยมาก
คือดีงามมาก สวัสดีค่ะพบกับซีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะซีจะพามากินอาหารจีนที่โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าที่ร้านจะมีอะไรให้ทานกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกันแล้วนะคะ นั่นก็คือร้านนี่เลยเก้ากุ้งอบปูอบนะคะ จากชื่อก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าอะไรจะอร่อยนะคะ นี่เลยเมนูนี้แนะนำมาแล้วนะคะ จะเป็นตัวปูอบนะคะ ปูอบวุ้นเส้น แล้วเรามาลองลองเริ่มชิมอันแรกกันก่อนเลยนะคะ นี่ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดซะหน่อยเอาคำใหญ่ไปไหมนะ <laughs> นี่นะจ๊ะคำแรก อืม อืม นะคะหอยจ้อ ดูสิ โอ้ จะกินแล้วนะ อืม ไส้ดีมากเลยทุกคน กรอบนอกนุ่มในไส้แน่นมากๆ ใครมาต้องสั่ง confirm ต่อไปข้าวผัดดีกว่า ข้าวผัดปูแบบปูก้อนเยอะๆเลยทุกคนดู นี่นะคะ ปูแบบเยอะมาก เท่านี้ก่อน ชิมก่อนนะคะ ราดไอ้นี่สักหน่อยหนึ่งพริกน้ำปลา ขอพริกน้ำปลาหน่อย อ่า ปูหูชิ้นใหญ่มากทุกคน หนึ่งคำไปเลย อืม อืม ชิมลองชิมน้ำแกงส้มกันดูนะคะ แกงส้มไข่ปลาริวกิวนะคะ ก็คือแบบไข่ปลาเยอะมากนะคะ อืม รสชาติเข้มข้นแซ่บเลยนะใช้ได้เลย ทานคู่กับข้าวผัดก็คือแบบโอ้ยเข้ากัน
ขับรถเร็วด้วยอ่ะ
ไข่เจียวคือแบบฟูมากนี่ทุกคนจะให้ดู หืม ดูดูเทียบกับหน้าคือเยอะมากเวอร์นะคะแล้วใส่ปูมาให้แบบอย่างเยอะนะคะทุกคนมา ลองชิมกัน อ๋อ หอมมากเลยอ่ะ ไข่เจียวปูคือนุ่มอร่อยมากทุกคนแบบหอมแล้วแบบปูคือชิ้นใหญ่มาก ต้องสั่งเหมือนกันอันเนี้ย นี่นะคะเขาก็แบบว่า หั่นมาให้แล้วเป็นชิ้นๆเนาะทานง่าย นะคะทอดมากรอบสวยเลย จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู อ่ะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยอ่ะ อืม อืมรสชาติก็ใช้ได้เลยนะ ปลาทอดมาดีเลย นะคะสด กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็คือดีงาม นี่นะคะเมนูของแซ่บนะคะ นี่เลยปูไข่ ไข่เยอะมาก ตักไม่ขึ้น เออ น้ำจิ้มซีฟู้ดซะหน่อยนึง แซ่บน่าดู นวลเปรี้ยวหวาน อร่อย เดี๋ยวซิขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมา summarize กันอีกทีหนึ่ง
ค่ะก็ทานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สั่งไป แปด อย่างด้วยกันแค่นี้เลย สองพันห้าร้อย ราคาคือดีงามมากแล้วแบบแต่ละอย่างก็คือให้มาแบบจัดเต็มอะแต่รสชาติแต่ละอย่างก็คือถึงเครื่องอร่อยมากนะคะ ก็จะมีตั้งแต่แบบปูอบเนาะไฮไลท์ของเขากุ้งอบปูอบนะคะ ตัวปูอบเนี่ยวุ้นเส้นแบบนุ่มมากแล้วก็แบบหอมอร่อยนะคะ หอยจ้อปูคือแบบไส้แน่นกรอบอร่อยมากนะคะจิ้มกับน้ำจิ้มก็คือเลิศนะคะปลาทอดทอดมาดีมากนะคะปลาทอดราดน้ำปลาเนาะก็สั่งได้เหมือนกันนะคะ แกงส้มไข่ปลาริวกิวเนี้ยแบบหาอร่อยยากมากอันเนี้ยใช้ได้เลยนะคะถ้าเกิดใครชอบไข่ปลาริวกิวก็คือสั่งได้เลยไข่เจียวนะคะไข่เจียวปูโอ้โฮ นุ่มฟูอร่อยมากแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุ้มมากนะคะปูดองอะปูไข่ดองก็แซ่บนะคะนัวมากรสนัวใครชอบสั่งได้นะกุ้งขาวเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายกุ้งขาวให้ดูกุ้งขาวผัดหน่อไม้ฝรั่งอันนี้โอ้โฮกุ้งแน่นสดมากอร่อยนะคะก็คือสรุปโดยรวมอร่อยทุกอย่างเลยนะคะใครสนใจก็แวะมาทานได้นะคะวันนี้นะคะซีก็มาทานที่สาขาโลตัสนอร์ทราชพฤกษ์นะคะก็อยู่เนี่ยโซนเนี้ยตรงนี้เห็นได้เลยนะคะเดี๋ยวถ่าย insert ให้ดูเนาะนะคะแล้วก็เขาจะมีอีกสาขาหนึ่งตรงสายสองนะคะเดี๋ยวขึ้นสาขาไว้ตรงนี้อ่าค่ะก็ถ้าเกิดใครสนใจก็แวะมาลองทานดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมาลองทานหรือใครเคยลองทานเมนูไหนแล้วอร่อยอะไรเงี้ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปว่าจะไปที่ไหนกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย